สวัสดีฮะ ผมกังฟูนะฮะ
เย่เย่เย่
คุณคือคนรักแมวใช่ไหมฮะ ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> เสียใจด้วยนะแมวไม่รักคุณหรอก
อ้าว
ล้อเล่นฮะ ถึงแมวจะชอบทำเหมือนไม่รัก แต่ก็ยังต้องการการดูแลใส่ใจจากเจ้าของอยู่ดี ในฐานะที่เป็นแมวมาหลายปี วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวนวัตกรรมใหม่สุดว้าวซ่าสำหรับคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันนะฮะ และนี่ก็คือ roborock S6 MaxV หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ทั้งดูแลความสะอาดครบวงจร แถมยังช่วยให้สอดส่องดูหมาแมวได้อย่างใกล้ชิด รวมถึงพูดคุยได้อีกด้วย
ทำยังไงจ๊ะ
นั่นสิคืออะไรอ่ะจริงเหรอเนี่ย
หยงเป็นแมวใช่ไหม
เอ๊ะอยู่ดีๆทำไมถามแบบนี้ล่ะจ๊ะ
รู้ไหมว่าการเลี้ยงหมาแมวควรใส่ใจในการทำความสะอาดบ้าน และการเลือกซื้อของใช้ในบ้าน ต้องมากกว่าคนอื่นเขาอีกนะ เพราะอย่างแมวก็จะมีปัญหาทรายแมวติดเท้าเดินไปทั่วบ้านขนแมวที่ปลิวไปตามพื้น ติดตามพรมแถมสุดท้ายทำให้ดูดฝุ่นไม่ถูบ้านอย่างสม่ำเสมอ สิ่งสกปรกทั้งหลายตามพื้นก็ติดกลับไปที่ขนแมว แล้วแมวก็เลียเข้าไปอีกทีใช่ไหมล่ะ
ก็จริงแฮะ
พี่เศร้าเกนเหรอคะ
ช่วยไม่ได้ก็ต้องเลียตัวนี่นะ
ใช่ไหมล่ะ แต่คนเลี้ยงหลายๆคนไม่มีเวลาจะดูแลบ้านทั้งวันหรอกนะ ไหนจะงาน ไหนจะธุระประปังข้างนอก แถมยังเวลาที่ต้องใช้กับตัวเอง หรือคนรอบข้างอีกด้วย เป็นมนุษย์ก็งี้แหละ มีหน้าที่บทบาทความรับผิดชอบหลายอย่าง เพราะงั้น roborock S6 MaxV จึงเป็นหุ่นยนต์ที่เหมาะกับคนเลี้ยงสัตว์มากๆ เพราะจะช่วยจัดการความสะอาดตรงนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จทั้งกวาด ดูดฝุ่น และถูพื้นไปพร้อมกัน แถมยังมีฟังก์ชัน Schedule Timer สามารถตั้งค่าให้หุ่นยนต์ทำความสะอาดตามเวลาที่เราต้องการผ่านแอปพลิเคชันได้ทันที รวมทั้งยังช่วยให้เจ้าของสามารถส่องกล้องจากตัวเครื่องเพื่อดูหมาแมวในบ้าน ไปพร้อมกับส่งเสียงพูดคุยเป็นเพื่อนได้ ในเวลาที่เจ้าตัวไม่อยู่ด้วยนะ
หา
ทำแบบนั้นได้จริงๆเหรอจ๊ะ
โอ้โหเทคโนโลยีสมัยเนี้ยเนอะ
ใช่ นอกจากเทคโนโลยีที่ทำให้คนห่างกันออกไป ก็ยังมีเทคโนโลยีที่ทำให้คนได้ใกล้ และใส่ใจกันมากขึ้นแบบ roborock S6 MaxV นี้ด้วยไงล่ะ
น้ำตาจะไหลเลยจ้ะ
ประทับใจ
เธอเอานิ้วจิ้มตาตัวเอง
ด้วยการทำงานแบบอัจฉริยะที่สามารถกำหนดพื้นที่ดูดฝุ่นหรือถูพื้นได้ทั่วทั้งบ้าน มีฟังก์ชันการใช้แผนที่สำหรับหลายชั้นได้ Multi Level Mapping สามารถแยกแผนที่ชั้นได้ถึง 4 ชั้น และในแผนที่แต่ละชั้นสามารถกำหนดพื้นที่ห้ามเข้า หรือโซนห้ามทำงาน หรือพื้นที่ห้ามถูได้อย่างอิสระกัน โดย robot จะสามารถจำแนกพื้นที่แต่ละชั้นได้เองทำให้หมดกังวลกับการต้องมาจัดการทีละห้องทีละห้องด้วย
ว้าว
สุดยอด นอกจากนี้ยังมี AI Recharging หรือ Smart Top Up คือถ้าทำงานในพื้นที่ทั้งหมดไม่เสร็จในหนึ่งรอบต่อการชาร์จเต็ม หุ่นยนต์จะกลับมาชาร์จ โดยชาร์จถึงแค่มีปริมาตรแบตเตอรี่เพียงพอ ก็จะกลับไปทำงานต่อเลย แถมแรงดูดก็ไม่ธรรมดา สูงสุด Maximum Suction 2,500 PA ด้วยเลยนะ ด้วยเทคโนโลยี Hyper Force Stormer ที่สามารถดูดฝุ่นบนพื้น หรือพรมได้อย่างมีประสิทธิภาพนี้เองทำให้หมดกังวลเรื่องขนแมวที่เกาะแน่นตามพื้นพรมได้ด้วยใช่ไหมล่ะ
จับใจสุดๆไปเลยจ้ะ
และที่สำคัญที่สุดส่วนที่ฟูอยากชูให้ทุกคนได้เห็น
แล้วทำไมไม่โชว์จ๊ะ
เป็นแมวชูไม่ไหวหนัก ล้อเล่น ส่วนที่ฟูอยากชูให้ทุกคนได้เห็นเทคโนโลยีที่เหมาะสำหรับคนรักสัตว์มากที่สุดนั่นก็คือ Dual Cameras ที่เป็นเหมือนตาผสมกับระบบ AI ทำให้สามารถเรียนรู้และรับรู้วัตถุได้เอง เช่นรองเท้า ลูกบอล ชิ้นของเล่นปลั๊กสายไฟ หุ่นยนต์ก็จะสามารถหลบหลีกได้ จะไม่ลากหรือชนลากวัตถุต่างๆไปด้วย โดยเฉพาะอึแมว ใช่อึแมว คิดดูสิ ถ้าเผลอไปอึไว้นอกกระบะ แล้วเจ้าเครื่องดูดฝุ่นเผลอลากไปทั่วบ้าน สภาพจะเป็นยังไง
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ต่อมาและกล้องนี้ก็ช่วยทำให้รู้ตำแหน่งและลักษณะพื้นที่ได้ชัดเจนขึ้น มาประกอบทำงานด้วยกับ LDS Laser Technology โดยใช้ Qualcomm APQ 8053 Processor Chip ทำให้ทำงานแม่นยำรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น และกล้องตัวนี้แหละที่เราใช้ส่องมองสัตว์เลี้ยงในบ้านได้อย่างสะดวกสบาย มีประสิทธิภาพ
จ้ะ
ตูเซ ฟูหล่อเชียว ไหนตะโกนกดคุยกับฟูเซ
กังฟูกังฟู
นี่ไง เป็นไงล่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยจ้ะ
สนุกจังเลย สนุกจังเลย ทั้งหมดนี้แค่ลงแอป roborock ก็สามารถจัดการตั้งโปรแกรมการทำงาน รวมถึงเฝ้าดู พูดคุยกับสัตว์เลี้ยงแบบนี้ได้แล้วล่ะ แถมตัวหุ่นยนต์มีเสียงการทำงานที่เบามาก ไม่รบกวนให้สัตว์เลี้ยงตกใจอย่างแน่นอน
ดีจังเลยนะ
ดีจังเลยจ้ะอยากได้แบบนี้ฉันจะเอาฉันจะเอา
ได้เลย จัดให้สบายๆ ไม่แพง หยิบตังในแกะ แล้วไปสั่งซื้อได้เลยที่เว็บไซต์ www.roborockthailand.com หรือ Shopee ร้าน roborock Thailand และ Lazada ร้าน roborock Official Store นะคะ สินค้ารับประกัน 2 ปีเต็มทุกชิ้นส่วน รวมแบตเตอรี่กับศูนย์ Roborock Care ด้วยนะ
ขอบใจจ้ะ